ทุกคนสวัสดีค่ะ Malihom CA แคลิฟอร์เนียนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนเราจะ พาไปตีเทนนิสนะคะที่ ออกกำลังกายของเมืองเรานะคะ เราเป็น member เนาะแล้วก็ปิดเทอมแล้วค่ะทุกคนเราก็จะมีเวลาทำคลิปมากขึ้นนะคะ แล้วก็อาทิตย์หน้าเราจะมีไปสัมภาษณ์ green card นะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะทำคลิปให้ดู เดี๋ยวตอนนี้เข้าไปออกกำลังกายกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะ ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังไปหาคอร์ตเทนนิสนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะทุกคน ก็คนมาเช้านะ ตอนนี้เวลา8:15แล้วนะคะ ทุกคน คนก็มาออกกำลังกายเยอะอยู่นะ มี outdoor นะคะ ตรงนี้นะ ปั่น outdoor แล้วก็จะมี รู้สึกว่าจะมีโค้ชนะคะ มาคอยสอนด้วยนะ ด้านนอกนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศยามเช้านะคะทุกคน ก็วันนี้อากาศประมาณ 18 17 18 องศาค่ะ อากาศกำลังดีนะคะ เหมาะกับการออกกำลังกาย outdoor นะคะ ข้างนอกนะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ คลับของเรานะคะ คลับออกกำลังกายของเรานะคะ ซึ่งมีเทนนิสคอร์ตเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีทัวร์นาเมนต์นะคะ ของเมืองนะ ก็เขาจะมีจัดอะค่ะ เพราะว่าที่นี่มีคอร์ตใหญ่แล้วก็เยอะ ก็ จะมีการจัด แข่งตีเทนนิสที่นี่ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านนอกนะคะทุกคน ช่วงวันนี้เรามาแต่เช้าก็จะมีคอร์ตว่างเยอะนะคะ นี่ว่างเยอะเลย เราได้คอร์ตนี้นะคะ มีบางคนมา แล้วนะ เร่งรอ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูการเล่นเทนนิสกันค่ะ อันนี้เป็นการ ฝึกตีเทนนิสนะคะทุกคน ทุกคนก่อนเล่นเทนนิสเราก็มา warm up ก่อนนะคะ ขอ run warm up ก่อนนะคะ เมื่อกี้ลืมปิดประตู ขอวิ่งรอบสนาม warm up ก่อนนะ ว้าว เรามาคอร์ตใหม่แล้วนะคะทุกคน I want try serve first.
Want to do what?
Serve.
Want to serve? Okay.
ทุกคนตอนนี้เราก็เสร็จภารกิจ มาฝึกเทนนิสนะคะ เรายังไม่โปรนะคะ ก็ยังไงฝากคลิปด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้ทุกคนเดี๋ยวเราไปอาบน้ำนะคะ อาบน้ำก่อนนะคะ หลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมเมืองเรานะคะ เดี๋ยวตามมะลิหอมไปต่อนะคะ <laughs> ตอนนี้เรากำลังเดินไปอาบน้ำนะคะ ทุกคนเมื่อกี้เอาของมาเก็บไว้ที่รถนะ เราเข้าไปอาบน้ำกันนะคะ ตอนนี้เราก็อาบน้ำกันเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน ก็ที่นี่ก็จะมีที่อาบน้ำนะคะ หลังจากที่ออกกำลังกายแล้วก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะสองสระข้างนอกและข้างในเป็นสระโอลิมปิกนะคะ ก็เดี๋ยวตามไปดูเมือง downtown แคลิมอนที่มะลิหอมอยู่กันนะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังขับไปโซน downtown แคลิมอน downtown right my love ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ
Better 1,000 times.
ก็ 10โมง46 ค่ะทุกคน ก็เป็นวันอาทิตย์ทุกคนก็relaxing นะคะ ก็จะมีออกกำลังกายข้างนอก indoor outdoor นะคะ แล้วก็เขาจะมีตลาดนัดflea market เขาเรียกว่าอะไรอะfarmer market นะคะ farmer market ที่นี่นะคะ ทุกวันอาทิตย์นะคะของ downtown เรานะ ใน downtown เราก็จะมีClaremont University or College ไหมแล้วเฮีย
Yeah, Claremont College is it called?
College นะคะ ก็ที่เมือง downtown เราในเมืองเราก็จะมี College Claremont College นะคะ จะเป็นเมืองเล็กเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มากแล้วก็สงบไม่มีอาชญากรรมนะคะทุกคนเมืองที่น่าอยู่อีกเมืองหนึ่งในอเมริกาเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จะมีหอสมุดห้องสมุดนะคะ แล้วก็จะมีdowntown ก็จะมีโรงหนังเล็กๆนะคะ ก็ร้านอาหารนะ local นะทุกคนนะ วันนี้คนก็เยอะเหมือนกัน อากาศก็ วันนี้อากาศน่าจะประมาณ
I'll go down.
18 องศา 20 องศาณตอนนี้นะทุกคน
I'm gonna park at the restaurant.
ก็เราจะไปหาอะไรกินนะคะ หลังจากที่ออกกำลังกายเราก็จะหิวนิดนึงนะทุกคน
These people.
Oh, today I think have a lot of people นะ
Yeah.
เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถก่อนนะคะ วันนี้คนเยอะมากค่ะทุกคน
A lot of people out tonight.
อันนี้downtown ของเรานะคะ ก็เราเคยถ่ายให้ดูแล้วแหละ เป็น
You want to go?
Farmer Market เนาะอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เป็นทางที่จะไปก่อนที่จะไปถึง Yes, cannot go that side. นี่ก็จะเป็นที่เราเคยถ่ายรูปนะคะทุกคน นี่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 ถ่ายรูป here, here, here. This you remember, we take a picture here. คนเยอะอยู่นะคะวันนี้
Nobody's out tonight.
อ๋อ
You want to eat somewhere else?
You can have a look. ชอบ <laughs> Stop เลยนะอยู่ดิ
Absolutely.
คนเยอะมากเลยค่ะวันนี้ ฝั่งนู้นก็จะเป็นขายของวินเทจต้นไม้นะคะ กระบองเพชรอะไรประมาณนี้นะ
We won't eat here.
ก็ร้านอาหารเยอะเลย
It's gonna be too crowded later.
ฝั่งนี้ก็จะเป็น Farmer Market นะคะ ที่เราเคยให้ดูแล้ว ก็เดี๋ยวเดินดูเผื่อมีต้นไม้ขายนะคะทุกคน ตอนนี้รัฐของเรานะคะ LA County นะคะเขาอนุญาตให้ไม่ต้องใส่หน้ากากนอกสถานที่แล้วนะคะทุกคนก็จะเห็นบางคนใส่บางคนไม่ใส่นะคะ
They also have that gardener thing.
คนเยอะมาก
I think it's over here.
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินนะคะ restaurant คนเยอะมากเลยทุกคน เข้ามาดูของในร้านวินเทจนะคะทุกคน เขาจะขายของประมาณนี้
In this very second, I know you feel the beat.
2 pot 2 for 4
Do you feel the rhythm all the way?
ราคาก็ตามนี้นะคะ
Can you see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together all the way? I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. Nights in California, fly, passing homes, yeah, right by sunset colored skies. Chilling by the ocean, driving up the mountain, soaked in the endless beauty all of you. You know it feels alright, alright, alright.
โป๊ยเซียน 52 ดอลลาร์ ของบ้านเราน่าจะสวยกว่านะ
Can you see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together all the way? I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. Nights in California, fly.
นี้เป็นบรรยากาศหน้าร้านเขานะคะ จัดได้น่ารักดีค่ะ ก็จะมีต้นกระบองเพชรน้อยใหญ่นะคะ เต็มร้านเลย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ downtown ของเรานะคะ แล้วก็จะมีนู่นเปิดหมวกดนตรีเปิดหมวกค่ะ เสียงที่ได้ยินนะคะ ก็เดี๋ยวไปหาอะไรทานตอนเช้าก่อนค่ะ วันนี้วันอาทิตย์คนเยอะมากๆเลยค่ะ ปกติคนไม่เยอะขนาดนี้นะทุกคน วันนี้คนเยอะมากๆ นี่ก็เป็นบรรยากาศร้านรวงนะคะ ภายใน downtown ของเราอีกเช่นกันนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะ ก็จะมีเปิดหมวกตรงนู้นอีก ช่วงนี้เขากลับมาเปิดคึกคักเหมือนเดิมแล้วนะคะ เมื่อก่อนเนี้ยที่pandemic นะ ก็ร้านจะปิดเงียบเลยรู้สึกว่าช่วงนี้เขาก็กลับมาเปิดคึกคัก คนก็มาเดินเยอะขึ้น เหมือนแบบปกติแล้วนะคะ ยืนถ่ายตรงนี้นะคะทุกคนก็คนวันนี้downtown ของเรา busy มาก so busy คนเยอะมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็เราไปที่ Farmer Market เราได้ตัวนี้มา กระเป๋า 5 เหรียญค่ะ $5 กระเป๋าก็เย็บไม่ค่อยคุณภาพเท่าไหร่นะคะ บางๆ แต่ว่าเราอยากได้ชื่อที่เป็นแบบของเมืองเราอะนะแครมอนนะคะทุกคนก็เอาไว้แบบไปโรงเรียนนะคะ หรือไม่ก็ไปตลาดน้อยๆ <laughs> ชอบกระเป๋าผ้าค่ะทุกคน ง่ายๆดี ตอนนี้รอกินอาหารอยู่นะคะ รอเขาเรียกอยู่นะคะ คิวยาวมากๆว่าลูกค้าคนมาวันอาทิตย์เยอะมากค่ะ ตอนนี้11โมงแล้วนะ What time 11โมงจะครึ่งแล้วทุกคน คิวคนจะกินอาหารเยอะมากๆ แล้วก็คนมาที่นี่เยอะมากๆเลย ก็ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินอาหารก่อนนะคะ พร้อมปิดคลิปเลยนะคะ ทุกคนก็ฝากคลิปด้วยนะ อย่าลืมติดตามคลิปมะลิหอม CA แคลิฟอร์เนียด้วยนะคะ ทุกคนพูดตะกุกตะกักก็อาทิตย์หน้าก็จะไปสัมภาษณ์แล้วนะคะ USCIS ก็เราก็มีไปค้างที่โรงแรมในตัวเมือง downtown LA นะคะ เพราะว่าเราสัมภาษณ์ตั้งแต่8โมงครึ่งนะแต่เช้าเราก็เลยเอาสะดวกไว้ก่อนนะคะ ก็ไปพักโรงแรมใกล้ๆ USCIS นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายทำให้ทุกคนได้ชมนะคะใน downtown LA แล้วก็ ประสบการณ์การสัมภาษณ์นะคะ ก็ฝากคลิปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคนหิวแล้วค่ะ ก็ฝากคลิป downtown ของเรา คือกลับมาภาวะปกติแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมติดตามคลิปของ Malihom ด้วยนะบ๊ายบายจ้า
Can you see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together all the way? I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. Nights in California fly passing.